เก้าอี้เย็นรับหน้าร้อนที่ลุกก็ cool นั่งก็ cool หน้าร้อนวนกลับมาอีกครั้ง เคยไหมนั่งทำงานแล้วเหงื่อออกหลัง หัวร้อนโมโหง่าย คิดงานไม่ออก นั่งอยู่กับที่ไม่ได้ วันนี้ Bewell Review มีไอเทม cool ๆสำหรับช่วงซัมเมอร์มาแนะนำ บอกเลยว่าตอบโจทย์ทุกปัญหาข้างต้นแถมถูกใจชาวออฟฟิศที่ขี้ร้อนแน่นอน นี่เลยเก้าอี้เย็นรับหน้าร้อนที่ลุกก็ cool นั่งก็ cool Cool Support พนักพิงผ้าตาข่ายแบบเย็นด้วยเทคโนโลยี ICE Mesh Cool Design สไตล์มินิมอลเข้าได้กับทุกห้อง Cool Function ช่วยปรับท่านั่งที่ถูกต้องบรรเทาอาการออฟฟิศซินโดรมจุดเด่นคือนวัตกรรมพนักพิงผ้าตาข่ายแบบเย็น เจ้าแรกในประเทศไทย สัมผัสลื่นมาก แต่ก็ยืดหยุ่น ให้ความรู้สึกสบายขณะนั่ง รองรับแผ่นหลังของเราได้เป็นอย่างดี แล้วก็ช่วยลดอาการเหงื่อออกหลังและศีรษะตอบโจทย์ทุกสรีระเหมาะกับอากาศเมืองร้อนอย่างแน่นอนค่ะ มีให้เลือก 3 รุ่น คือ Frozen Enfold Cool และ Enlift Plus มาลองฟังฟีเจอร์เด่นของแต่ละรุ่นกันค่ะ เก้าอี้เย็นรุ่น Frozen เหมาะสำหรับคนรูปร่างเล็ก สูงตั้งแต่ 155 จนถึง 165 เซนติเมตร มีให้เลือก 2 สีคือสีขาวและสีดำ นอกจากพนักพิงจะเย็นแล้ว รุ่นนี้ยังปรับโช้คได้ต่ำสุดๆ เพื่อให้เท้าไม่ลอยวางราบไปกับพื้นได้ ตอบโจทย์คนตัวเล็กสูง 155 ก็นั่งได้สบาย ช่วยลดอาการปวดเมื่อยขณะนั่งทำงาน เก้าอี้เย็นรุ่น Enfold Cool เหมาะสำหรับคนรูปร่างใหญ่ที่สูงตั้งแต่ 160 ถึง 190 เซนติเมตร มีให้เลือก 2 สีคือสีขาวและสีดำ นอกจากพนักพิงจะเย็นแล้ว รุ่นนี้ยังตอบโจทย์คนที่มีปัญหาหลังแอ่น ส่วนพนักพิงหลังก็กว้างถึง 52 เซนติเมตร เบาะนุ่มกว้าง รองรับการวางขา ดีไซน์โค้งมนของเบาะช่วยลดการกดทับที่ใต้ข้อพับเข่า และช่วยลดอาการขาชาตะคริว แล้วต่อมาคือเก้าอี้เย็นรุ่น Enlift Plus ที่เหมาะกับคนรูปร่างสูงใหญ่ สูงตั้งแต่ 160 จนถึง 195 เซนติเมตร มีให้เลือก 2 สีคือสีขาวและสีดำ รุ่นนี้ถือว่าเป็นรุ่นจบฟีเจอร์ครบจริงๆนะคะ เพราะว่าไม่ได้มีแค่พนักพิงเย็น แต่เขาออกแบบมาเพื่อ support หลังล่าง ปรับอัตโนมัติรองรับตามสรีระของแต่ละบุคคล แถมปรับความสูงของพนักพิงหลังขึ้นลงได้ถึง 5 ระดับ มาพร้อมที่วางเท้าพับเก็บได้รองรับทุกอิริยาบถตลอดทั้งวัน ทั้ง 3 รุ่นการันตีคุณภาพสินค้า วัสดุโครงสร้างและฐานทำมาจากไนลอน โช้ค Class 4รองรับน้ำหนักได้ถึง 150 กิโลกรัม โครงสร้าง 5 ล้อ มั่นคง ทนทาน และมาตรฐาน BIFMA ระดับสากล หน้าร้อนนี้ขอฝากเก้าอี้เย็นไว้เป็นทางเลือกให้ทุกคนนั่งทำงานแบบเย็นสบาย แล้วผ่านพ้นอากาศร้อนนี้ไปด้วยกันนะคะ แต่สุดท้ายแล้วนะคะ ไม่ว่าเก้าอี้จะเย็นแล้วก็นั่งสบายขนาดไหน ก็อย่าลืมลุกขึ้นมายืดเส้นยืดสายทุกๆ 1 ชั่วโมงเพื่อป้องกันออฟฟิศซินโดรมกันด้วยนะคะ เพราะเราเชื่อว่าแค่ปรับสิ่งเล็กๆ สุขภาพของเราก็ดีขึ้นได้ และถ้าชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งไว้ติดตามคลิปถัดไปด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย